เมื่อคนกับผีต้องมาเป็นเพื่อนซี้กัน เพื่อนกันเฉพาะวันพระ ไตรรงค์อาจารย์หนุ่มที่กลัวผีที่สุดในโลก กลับกลายมาเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษในการมองเห็นวิญญาณ จึงต้องมาร่วมมือกับผีจอมกวนสองตน อย่างเปี๊ยกและฟุ้ง เพื่อช่วยเหลือลัดดา ผีสาวที่วนเวียนอยู่ในมหาวิทยาลัยช่างศิลป์ ผู้กำลังตามหาวิญญาณของดนัย แฟนหนุ่มที่เธอคิดว่าสิงอยู่ในภาพวาดสีน้ำมัน ซึ่งเป็นการวาดของเธอ งานนี้ทั้งคนทั้งผีจึงต้องร่วมมือกันตามหาแกะรอยจากข้อมูลเพียงน้อยนิดที่ได้จากวิญญาณสาว
ระดา ระดา ระดาระดา แต่อาจารย์ตบตบผมไปครับ เย้ โอ้ยใจหายหมดนึกว่าผี
เอ้า ก็ผีสิครับ
ถ้าเป็นไปได้นะ ขอเลือกคบพวกนายแค่วันพระได้ไหม
คืนนี้เวลาสองทุ่มครึ่ง